ทางค่ายปีกนก Honda ได้ทำการเปิดตัว CB 150X 2023 รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ ในประเทศอินโดนีเซียเป็นที่แรก โดยมันจะมาพร้อมกับตัวเลือกสีสันใหม่ ให้มันมีความเหมาะสมกับรถมอเตอร์ไซค์ในแนว Touring Adventure มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญก็คือตัวรถนั้นมีราคาที่จับต้องได้ง่ายด้วยครับ โดยตัวรถ Honda CB 150X 2023 นั้นจะมีอยู่ 2 รุ่นให้เลือกด้วยกันก็คือรุ่น SE ที่มาพร้อมกับสีดำด้าน Volcano ผสมผสานกับล้ออัลลอยแบบไทเทเนียมสีรมดำ ส่วนรุ่นมาตรฐานจะมีให้เลือก 3 สีนะครับ ได้แก่สีแดง สีเขียวอเมซอน และสีเขียวซาฮารานั่นเอง ด้านขุมกำลังเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด 150 cc Double Overhead Camshaft แบบ 1 สูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ 6 สปีดครับ ให้แรงม้าสูงสุด 15.4 HP ที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 13.8 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด PGM FI ครับ สามารถทำอัตราการประหยัดน้ำมันได้อยู่ที่ 38 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยกัน ส่วนฟีเจอร์ต่างๆ ของตัวรถนั้นจะประกอบไปด้วย ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ชนิด SFF BP ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นแบบเดี่ยว หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลต่างๆ อย่างครบครันนะครับ พร้อมกับชิลด้านหน้าขนาดใหญ่เพื่อรองรับการขับขี่ในเส้นทางไกลๆ เบาะนั่งจะเป็นแบบตอนเดียวยกระดับ ในขณะที่ระบบไฟนั้นจะเป็นแบบ LED รอบคัน สำหรับราคาเปิดตัวของ Honda CB 150X 2023 ในประเทศอินโดนีเซียนั้น จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 74,800 บาทเมื่อแปลงเป็นเงินไทยครับ